พริกอะไรเอ่ย พริกแกงส้มค่ะทุกคน วันนี้จียอนก็จะมาทำแกงส้มปลาช่อนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ปลาช่อนของเราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับผักนะคะ ทุกคนค่ะ ที่จะเตรียมเรียบร้อยนะคะ พอน้ำเดือดปุ๊บใช่ไหม เราก็จะใส่ผัก แต่จียอนใส่ผักกาดขาวลงไปค่ะทุกคน จริงๆเขาต้องใส่พวกที่มันแข็งๆก่อนนะทุกคนค่ะนะคะ เอาไม่รู้แหละนะคะ ครั้งแรกค่ะทุกคนดูใน YouTube นะคะ แล้วก็ตื่นเต้นในการอัดคลิปนะคะ ก็เลยใส่มั่วๆไปนะคะ ผสมผสานกันไป เดี๋ยวก็คงหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่คิดไว้นะคะ แต่สิ่งที่มันได้มาก็คือหน้าตาดีจริงค่ะ แต่รสชาติแม่จ๋าเผ็ดมาก ก็เลยต้องใส่น้ำมะขามไปเยอะๆเลยค่ะทุกคน ไม่งั้นกินบ่ได้ค่ะนะ <laughs> ใส่ปลาไปค่ะทุกคนนะคะ โอ้ คือกลิ่นก็คือหอมมากอะทุกคนนะคะ หอมกระชายอะไรอย่างเงี้ยนะ หอมมาก แล้วก็พริกนี่คือโขลกเองเลยนะ ตำเองโขลกเองค่ะทุกคน ดูใน YouTube ค่ะนะคะ เป็นแม่ศรีเรือนเนาะทุกคนค่ะนะคะ แบบเผ็ดอะทุกคนนะคะ ไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะ ก็เลยใส่น้ำมะขามไปเยอะนิดนึง แล้วก็เพิ่มน้ำตาลปี๊บลงไปค่ะทุกคน แต่หน้าตาดีมากเลยนะทุกคน หน้าตาดีเหมือนคนทำเลยอะทุกคน แต่จะอร่อยเปล่านั้นก็ไม่รู้สินะคะ ต้องลองมาชิมกันดูอะนะ